ห้องแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะ
เชิญเลยครับ
ม่อนคะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน ท่านประธานมีอะไรหรือเปล่าคะ มาหาม่อนถึงที่โต๊ะเลย จริงๆเนี่ยให้ม่อนไปหาที่ห้องประธานก็ได้นะคะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะพอดีว่าฉันน่ะรีบๆด้วยพอดีมีประชุมข้างนอกอะจ้ะฉันต้องรีบไป ที่มาเนี่ยอยากจะรบกวนคุณม่อนให้ช่วยอะไรฉันหน่อย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เดี๋ยววันนี้ตอนสายๆจะมีพนักงานใหม่เข้ามาทำงานค่ะ ยังไงก็ฝากคุณม่อนช่วยดูแลด้วยนะคะ
พนักงานใหม่เหรอคะ แล้วตำแหน่งอะไรอะคะ
ฉันยังไม่ได้ระบุตำแหน่งให้เขาหรอก เดี๋ยวฝากคุณม่อนช่วยสอนงานทั่วๆไปให้หน่อยนะพรุ่งนี้บ่ายๆฉันถึงจะกลับเข้ามาบริษัท
ได้ค่ะท่านประธานไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เดี๋ยวม่อนเนี่ยช่วยดูแลแล้วก็ช่วยสอนงานเขาเองค่ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะ
ค่ะ นี่อาย แกไม่สนใจที่จะทำงานของแกมั้งเหรอ นี่ฉันเห็นแกนั่งเล่นโทรศัพท์มาเป็นชั่วโมงแล้วนะ
นี่ แล้วเธอจะให้ฉันรีบทำทำไม วันนี้ท่านประธานก็ไม่อยู่ทำเป็นขยันไปได้
ถึงท่านประธานไม่อยู่เนี่ย งานมันก็ส่งตามกำหนดอยู่ดีปะ
นี่ ถ้าเธออยากจะให้งานเสร็จไวๆเนี่ย เธอก็เอางานฉันเนี่ยไปทำให้หมดเลยสิ
ไม่เอาอะงานฉันก็ยังทำไม่เสร็จ อ๋อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณนั่นเองอะฉันกำลังรอคุณอยู่พอดีเลย
นี่ใครอะเยมอน ทำไมดูเฉ่มจังเลยอะ
นี่อาย พูดจาอะไรระวังปากหน่อย ท่านประธานอะให้ฉันมาช่วยสอนงานเขา
สอนงานเหรอ ทำตำแหน่งอะไรอะ
ยังไม่ระบุตำแหน่งครับ คุณเมวดีบอกให้ผมลองหัดทำงานทั่วไปก่อนครับ
อืม งั้นดีเลย เดี๋ยวเอางานฉันเนี่ยนะ ไปทำแทนเลยละกัน
อาย เขาเป็นพนักงานใหม่ จะให้เขามาทำงานเอกสารของเธอได้ยังไง เดี๋ยวท่านประธานรู้นะนี่โดนด่าแน่
งั้นเอาคืนมา งั้นเดี๋ยวนายเนี่ยไปกวาดข้างๆบริษัทแล้วก็รดน้ำต้นไม้ด้วย
แต่นั้นมันงานคนสวนนะอาย
ก็ท่านประธานบอกว่าให้ทำงานทั่วไปก่อนไงแล้วคนสวนเนี่ยมันก็งานทั่วไปไม่ใช่หรอ ทำได้ไหม
ได้ครับ
งั้นก็ออกไปทำเลยเดี๋ยวฉันไปตรวจ
อะไรของแกเนี่ย
โอ้ย ดูสิ เฉมๆแบบเนี้ยดูซื่อบื้อซื่อบื้อจะทำอะไรเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยวได้โดนท่านประธานว่าแน่
นี่ยายม่อน แกดูไอ้ซื่อบื้อนั่นสิ ทำอย่างกับคนกวาดบ้านไม่เป็น เงอะเงอะงะงะ นี่ คอยดูนะฉันจะฟ้องท่านประธานว่ามันเนี่ยทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง
อย่าไปว่าเขาเลย เขาอาจจะไม่เคยทำงานพวกนี้มาจริงๆก็ได้นะ
ว้าย นี่นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลย นี่ไอ้ซื่อบื้อ ดูสิได้แกทำกระถางต้นไม้แตกหมดละ
เออขอโทษครับ เดี๋ยวผมสะดุดล้มอะครับเดี๋ยวผมหากระถางมาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ
นี่แกรีบไปหามาเลยนะ ฉันเนี่ยจะฟ้องท่านประธานว่าแกเนี่ยทำข้าวของบริษัทแตกเสียหาย
ขอโทษจริงๆนะครับ
โง่ ซื่อบื้อจริงๆเลย
ว่าเขาแรงไปหรือเปล่า
แกก็ดูสิ ซื่อบื้อที่สุด
อ้าว คุณมันนั่งอยู่นี่นี่เองอะฉันเดินตามหาคุณซะทั่วเลย เออ เป็นไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ผมก็แค่เครียดๆอะครับ พอดีผมเป็นคนเซ่อซ่าตั้งแต่เด็กจนโตเลยครับ ดูสิครับอย่างวันนี้ผมยังทำกระถางต้นไม้แตกเลย
โธ่คุณ คนเราอ่ะผิดพลาดกันได้ค่ะ ฉันว่า คุณเป็นผู้ชายน่าจะไม่ถนัดทำความสะอาดหรือว่าจัดสวนใช่ไหมคะ อย่าโทษตัวเองเลยค่ะ
ผมต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ ครั้งหน้าเนี่ยผมจะระมัดระวังให้มากกว่านี้ครับ
ขอโทษอีกทำไมล่ะคะ ฉันบอกแล้วไงว่ามันไม่ใช่ความผิดคุณน่ะ มันเป็นแค่อุบัติเหตุ
ครับ ครับ
นี่ไงคะท่านประธาน มาแอบอู้อยู่นี่เอง นี่มาทำงานวันแรกนะคะ ก็ทำกระถางต้นไม้แตกแล้วค่ะ
อ้าว ท่านประธาน ไหนว่าจะกลับมาพรุ่งนี้ไงคะ ทำไมถึงได้กลับ
อ๋อพอดีการประชุมยกเลิกอะจ้ะฉันก็เลยรีบกลับมาพอดีเป็นห่วงหลานชายเห็นว่ามาทำงานวันแรกกลัวเขาจะเหนื่อยจ้ะ
หลานชาย หลานชายที่ไหนคะท่านประธาน
นี่ไงคะคุณเจมส์หลานชายแท้ๆของฉัน
นี่หลานชายท่านประธานเหรอคะ อายคิดว่า
ว่าแล้วเชียวค่ะ ม่อนดูคุณเจมส์เนี่ยเขาไม่ค่อยถนัดเรื่องทำความสะอาดหรือว่าจัดสวนเลยอะค่ะ
ทำความสะอาด จัดสวนหมายความว่ายังไงคะคุณม่อน
ก็คุณพนักงานที่ชื่ออายเนี่ยครับ เขาใช้ผมทำความสะอาดทั้งบริษัทเลยครับ ตั้งแต่ปัดกวาดเช็ดถูแล้วก็รดน้ำต้นไม้ด้วยครับ
จริงเหรอคะคุณอายคุณกล้าสั่งหลานชายฉันมาทำงานแบบนี้ได้ยังไงฉันอะให้หลานชายฉันมาฝึกงานออฟฟิศเพื่อที่จะได้ขึ้นมาบริหารที่นี่แทนฉันแต่คุณสั่งให้หลานฉันไปทำความสะอาดทำสวนเนี่ยนะ
คือว่า อายขอโทษนะคะคืออายไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ ยกโทษให้อายนะคะท่านประธาน คุณเจมส์
ถ้าอย่างนั้นนะคะ นับตั้งแต่วันนี้ฉันขอสั่งให้คุณอายไปทำหน้าที่แม่บ้านปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดบริษัทและทำหน้าที่คนสวน เหมือนที่คุณอายสั่งให้หลานชายฉันทำ
แม่บ้านเหรอคะ
คุณม่อนคะฉันขอให้คุณม่อนช่วยเป็นเลขาส่วนตัวคอยสอนงานให้หลานชายฉันด้วยนะคะเพื่อเขาจะได้เก่งเร็วๆค่ะ
คะ อ๋อ ได้ค่ะ
แต่ว่ายืนซื่อบื้อทำไมอยู่ล่ะคะคุณอายรีบไปเปลี่ยนชุดแม่บ้านมาทำงานเลยค่ะ
เออ
คุณอายครับ นี่ครับไม้กวาด
ทำไม่เป็นอ่ะ
รับสิครับคุณอาย
ไอ้มอน
ฉันบอกแกแล้วไง
คุณครับ ตรงนี้จอดไม่ได้นะครับ
ทำไมผมจอดไม่ได้ครับ
ตรงเนี้ยเฉพาะคนที่มาซื้อคอนโดจอดครับ
ผมก็มาซื้อคอนโดนะครับ
คุณแต่งตัวแบบนี้นะครับ จะมาซื้อคอนโด รถก็คันเก่าๆ นี่คุณอย่ามาล้อเล่นนะผมเสียเวลา
ไม่ให้จอดตรงนี้ใช่ไหมครับ ได้ครับ ผมไปจอดข้างนอกก็ได้
ครับ ถ้าจะมาดูคอนโดให้ไปจอดข้างนอกครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ คุณผู้หญิงมาดูคอนโดเหรอครับ
ใช่ค่ะ เออฉันจอดรถตรงไหนได้บ้างคะ
อ๋อจอดนี้เลยครับจอดได้เลยครับ
บริการดีจังเลยนะคะ อย่างนี้ฉันต้องบอกให้แฟนมาซื้อที่นี่สัก10ห้องแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะ
เชิญเลยครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ ใช่คุณโบที่โทรเข้ามาว่าจะเข้ามาดูคอนโดใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณโบเชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
ได้
เชิญค่ะ
อืม สามีฉันเข้ามาที่นี่หรือยังคะ
อืมดิฉันยังไม่เห็นใครเข้ามาสักคนเลยนะคะ
อืม ทำไมยังไม่มาอีกนะ ออกมาตั้งนานแล้ว งั้นเดี๋ยวถ้ายังไงฉันรอสามีฉันก่อนนะคะ เพราะเขาเป็นคนจ่ายเงิน
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญคุณโบนั่งรอที่ห้องรับรองก่อนนะคะ พี่โด่ง วันนี้จะมีลูกค้าผู้ชายเข้ามาซื้อคอนโด เข้ามาหรือยังคะ
ไม่เห็นมีนี่ครับ มีแต่พวกจนๆเฉยๆ ขับรถเก่าๆอะครับ แต่ คงไม่ได้มาซื้อคอนโดหรอกครับ
ขับรถเก่า
ใช่ครับ แล้วผมก็ไล่เขาไปแล้ว
ๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สำนักงานขายคอนโดหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรรับใช้คะ
พอดีแฟนพี่จะเข้าไปดูคอนโดสัก10ห้องอะค่ะ ยังไงช่วยรบกวนดูแลแฟนพี่นะคะ เขาชอบแต่งตัวบ้านๆขับรถเก่าๆอะค่ะ เดี๋ยวยังไงพี่ตามเข้าไปค่ะ
ได้เลยค่ะ ยินดีรับใช้ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ พี่โด่ง ตามแนทมานี่เลย
ที่รักคะ คุณอยู่ไหนคะ ฉันมานั่งรอคุณที่สำนักงานตั้งนานแล้วค่ะ หรอคะ ได้ค่ะ
คุณโบคะ แฟนคุณโบนี่ใช่คนที่ขับรถเก่าๆแต่งตัวบ้านๆหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ พอดีแฟนฉันเขาไม่ชอบแต่งตัวหรูๆ เขาชอบแต่งตัวธรรมดาค่ะ แล้วฉันไม่ซื้อที่นี่แล้วนะคะ พอดีแฟนฉันเขาไม่ชอบอะ
ผู้ชายที่ขับรถเก่าๆนั่นสามีคุณเหรอครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ตาหามีแวว
ขอโทษตอนนี้มันไม่ทันแล้วหรอกค่ะ ตอนเนี้ยแฟนฉันไปซื้อคอนโดข้างๆคุณแล้ว ก็คุณบอกให้เขาไปจอดตรงนั้น เขาก็เลยตัดสินใจซื้อที่นั่นแทน
พี่โด่ง ฉันไม่ได้ค่าคอม10 ห้องเลยพี่เห็นไหม
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะ
โอ้ยพี่ มันตั้ง10 ห้องเลยนะ โอ้ย
ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษตอนนี้มันหายไหมเนี่ย